สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านนาโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ที่อำเภอบุณฑริกครับ นี่ครับ พามาดูมาชมอากาศบรรยากาศครับ นี่ฮะ ศาลากลางน้ำรูปหัวใจนะครับ น้ำข้างหลังคือมันจะเป็นน้ำที่เราเติมลงหนองสระครับ มันจะออกเขียวมรกตเลยครับนี่ฮะ ออกเป็นสีเขียวมรกตเลยครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังที่จะลองปรับสภาพน้ำครับ ว่าจะให้น้ำมันใสนะครับ จุดประสงค์เฮานะครับ แต่ตอนนี้ก็เขียวเป็นเขียวมรกตเลย น่าเล่นมากครับ ตอนนี้คือเราก็ปลูกบัวแดงแล้วก็ปลูกลงไปแล้วครับ บัวแดงปลูกไปแล้ว แล้วเราก็เอามาปูนขาว เขาว่าเอาปูนขาวโดโลไมต์มาหว่าน ตอนนี้เฮาก็หว่านปูนขาวโดโลไมต์ลงไปแล้วครับนี่ฮะ รอดูชมการเปลี่ยนแปลงครับ ว่ามันจะใสไปได้กว่านี้บ่ครับ แต่ว่าตอนนี้สีเขียวเลยครับ โอ้ เขียวน่าเล่นมากครับนี่ ใสเลยครับนี่ ใสนี่คือว่ามองลงไปเห็นข้างล่างเลยนะครับนี่ มองไปเห็นข้างล่างเลยนะครับ บรรยากาศนะฮะ น่าเล่นจริงๆ สวยงามตามท้องเรื่องมากครับ เช้านี้อยู่ที่บ้านนาโซลาร์เซลล์ครับ ใส่เรื่องได้การครับ ได้การ ได้การเลย เดี๋ยวตอนสายๆ จะน้อยครับ มีการเล่นน้ำก็เกิดขึ้นครับ อยู่ที่บ้านนาโซลาร์เซลล์ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ จะพรีเซนต์หนองสระนี่แหละครับ เราจะพรีเซนต์หนองสระ จะรอดูว่ามันจะใสไปกว่านี้บ่ จุดประสงค์คือตรงนี้เราอยากให้บัวแดงเกิดขึ้นนะครับ บัวแดงมันก็จะช่วยในการเฮ็ดให้น้ำนี่ใสขึ้นกว่าเก่ากว่าเดิมอีกครับ มันจะดึงพวกตะกอนให้ตกไปนะครับ ให้ตกลงพื้นลงอะไรไป โอเคครับ สำหรับวันนี้รอติดตามชมนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปกับเราว่าบัวแดงขึ้นแล้วมันจะทำให้น้ำใสกว่านี้ไหม และก็สวยงามกว่านี้ไหม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ